ชาดกในธรรมบทเรื่อง อำนาจวาจา คำพูดแม้เป็นเพียงลมที่เปล่งออกมาจากปากน้อยๆของผู้พูด แต่มีพลังอำนาจมากมายมหาศาล ทั้งพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ และพลังในการทำลาย ที่มาและมูลเหตุ สมัยนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ก่อการทะเลาะขึ้น ข่มขู่ด่าว่าทิ่มแทง พวกภิกษุผู้มีศีลต่างๆนานา ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลความนั้น ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระองค์จึงรับสั่งให้ไปตามตัวพวกเธอมา แล้วตรัสถามว่าพวกเธอด่าว่าภิกษุผู้มีศีลจริงหรือไม่ เมื่อพวกเธอทูลรับว่าจริง จึงตรัสตำหนิโทษพวกเธอแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าคำหยาบ มีแต่จะนำความพินาศมาให้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ชอบใจ ครั้งก่อนมีสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ทำให้คนที่เรียกตนด้วยคำหยาบคายให้พ่ายแพ้พนันกันมาแล้ว ดังนี้แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟัง ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้นเมื่อพระเจ้าคันธราช เสด็จครองราชย์ ณ เมืองตักกศิลา แคว้นคันธรัฐ พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นโค ครั้นนั้นพราหมณ์คนหนึ่งได้โคนั้นมาจากพวกคนที่ถวายทักษิณา ตั้งแต่ยังเป็นโครุ่น ตั้งชื่อให้ว่านันทวิสาล ให้ความรักเอ็นดูเหมือนเป็นลูก เลี้ยงดูด้วยข้าวหยาคูและข้าวสวย เมื่อโคนันทพิสารเจริญวัยขึ้นก็คิดว่า พราหมณ์ผู้นี้เลี้ยงดูเรามาด้วยความเหนื่อยยาก ตลอดชมพูทวีปนี้จะหาใครทำงานแข็งแรงเสมอเราเป็นไม่มี ถ้ากระนั้นเราควรแสดงพลังของตัวเองตอบแทนการเลี้ยงดูของพราหมณ์ จึงวันหนึ่งได้แนะนำให้พราหมณ์ไปหาโควิทกะเศรษฐี แล้วบอกว่าตนมีโคที่สามารถลากเกวียนร้อยเล่มที่ผูกติดต่อกันไปได้ แล้วท้าพนันเอาทรัพย์กันพันหนึ่ง พราหมณ์ก็เห็นดีด้วยจึงไปหาโควิทกะเศรษฐี แล้วท้าพนันตามที่โคนันทวิสาลแนะนำ เมื่อเศรษฐีรับพนันแล้วก็เตรียมเกวียนไว้ร้อยเล่ม บรรจุทราย กรวด และก้อนหินจนเต็มเกวียนทั้งหมด แล้วให้โคนันทวิสาลลากมาเรียงกัน เป็นแถวเดียว ผูกเชือกขันชะนอกให้ติดเนื่องกัน จูงมาเทียบที่แอดสำหรับโคตัวเดียวของเกวียนเล่มหน้า เมื่อได้เวลานัดหมายแล้วก็อาบน้ำโคนันทวิสาล ประพรมด้วยกระแจะจันทน์แล้วคล้องพวงมาลัยที่คอ ตนเองขึ้นไปนั่งบนแอดเกวียนอย่างสง่าท่ามกลางสายตาผู้คน คล้ายจะอวดศักดาว่าสามารถบังคับโคได้จึงยกประตักขึ้นพลางร้องว่า จงลากไปเจ้าโคขี้โกง จงฉุดไปเจ้าโคขี้โกง โคโพธิสัตว์คิดน้อยใจว่าพราหมณ์ผู้นี้เรียกเราซึ่งเป็นผู้ไม่ขี้โกงว่าเป็นโคขี้โกง จึงยืนนิ่งเฉยเสียเหมือนเสาที่ฝังดินไว้ เศรษฐีเห็นดังนั้นจึงให้พราหมณ์นั้นจ่ายเงินพันหนึ่งฐานแพ้พนัน พราหมณ์แพ้พนันแล้วเดินคอตกกลับบ้าน ปล่อยโคไปตามสบายแล้วนอนโศกเศร้าอยู่แต่ในบ้าน เมื่อโคนันทวิสาลเที่ยวไปแล้วกลับมา เห็นพราหมณ์โศกเศร้าเสียใจจึงเข้าไปหาแล้วถามว่า ท่านพราหมณ์ เมื่อข้าอยู่ในบ้านของท่าน ข้าเคยทำภาชนะอะไรให้แตกหักบ้างไหม ใครเคยเฆี่ยนตีข้าว่าดื้อบ้างไหม ข้าเคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะเปื้อนเปื้อนบ้างไหม เมื่อพราหมณ์ตอบว่าไม่เคยเลย จึงกล่าวว่า ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น ทำไมท่านจึงด่าข้าว่าเป็นโคขี้โกงเล่า นั่นเป็นความผิดของท่าน ไม่ใช่ความผิดของข้า ขอให้ท่านไปท้าพนันกับเศรษฐีอีกครั้ง ด้วยเงินสองพันเถิด ขออย่างเดียวอย่าได้เรียกข้าว่าเป็นโคขี้โกงอีกก็แล้วกัน พราหมณ์ได้ฟังก็ดีใจรีบลุกขึ้นทานอาหารแต่งตัวไปท้าพนันกับเศรษฐีใหม่ เศรษฐีก็รับท้าไม่รีรอ พราหมณ์จึงจัดเตรียมทุกอย่างเหมือนเดิม เมื่อเทียบโคที่แอดแล้วขึ้นไปนั่งบนแอด ลูบหลังโคนันทวิสาลและพูดว่า ลากไปเถิดพ่อมหาจำเริญ ฉุดไปเถิดพ่อมหาจำเริญ พระโพธิสัตว์ได้ยินคำไพเราะเช่นนั้นก็ออกแรงลากเกวียนร้อยเล่มให้เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างง่ายดาย ด้วยพลังอันมหาศาล ลากไปจนกระทั่งเกวียนเล่มสุดท้ายมาถึงตำแหน่งที่เกวียนเล่มแรกจอดตอนเริ่มต้น ท่านเศรษฐีแพ้พนันจึงจ่ายทรัพย์สองพันให้แก่พราหมณ์ ผู้คนที่ไปดูการแสดงพลังของโคก็ให้รางวัลแก่โคจำนวนมาก โคก็มอบให้แก่พราหมณ์ พราหมณ์เลยได้ทรัพย์คราวนั้นไม่น้อย ครั้นตรัสเล่าเรื่องจบแล้ว พระบรมศาสดาตรัสว่า บุคคลพึงกล่าวแต่คำที่ไพเราะเท่านั้น ไม่พึงกล่าวคำที่ไม่ไพเราะในกาลไหนๆ เมื่อพราหมณ์กล่าวคำไพเราะ โคนันทวิสาลก็ลากเอาเกวียนที่หนักไปได้ ทำให้พราหมณ์ผู้นั้นได้ทรัพย์ด้วย ทั้งตนเองก็ปลื้มใจเพราะการช่วยเหลือนั้นด้วย แล้วทรงสรุปว่าพราหมณ์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ โคนันทวิสาลคือพระองค์เองดังนี้ สาระจากชาดก คำพูดแม้เป็นเพียงลมที่เปล่งออกจากปากน้อยๆของผู้พูด แต่มีพลังอำนาจมากมายมหาศาล ทั้งพลังอำนาจในการสร้างสรรค์และพลังในการทำลาย คือทำให้คนพูดได้ดิบได้ดี มีเสน่ห์น่าเชื่อถือ ทำให้ผู้คนสยบอยู่แทบเท้า และปลุกใจให้ฮึกเหิม จนถึงมอบกายถวายชีวิตให้ก็ได้ ทำให้ผู้พูดล่มจมเสียหาย ไม่น่าเชื่อถือ ทำให้ผู้คนหนีห่าง ไม่อยากเข้าใกล้อีกต่อไปก็ได้ คำพูดประเภทไพเราะดูดดื่มใจ ประเภทสร้างสรรค์สมานสามัคคี เป็นคำพูดที่มีพลังอำนาจในการดึงดูด ในการสร้างสรรค์ส่วนเดียว ส่วนคำพูดประเภทโกหกมดเท็จ ชนิดปั้นน้ำเป็นตัว คำหยาบคายไม่สบายหู คำเสียดสีให้เจ็บใจ ล้วนเป็นคำพูดที่มีพลังอำนาจในการผลักไส ในการทำลายส่วนเดียว แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่เจตนาเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วย หากแม้นคำพูดจะไพเราะเพราะพริ้ง แต่เคลือบแฝงด้วยเจตนาที่ไม่ดี เช่นคำพูดหว่านล้อมยกยอให้หลงเชื่อ ตายใจย่อมจะร้ายแรงกว่าคำพูดที่ไม่ไพเราะ ประเภทด่าว่าหยาบคาย แต่เป็นคำพูดที่พูดด้วยเจตนาที่ดี หวังให้ได้สติกลับเนื้อกลับตัว หรือหวังให้เข็ดหลาบไม่กล้าทำเรื่องเสียหาย หรือทำผิดพลาดต่อไปเป็นสำคัญ ก็ต้องใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีว่าคำพูดประเภทไหนเหมือนยาพิษเคลือบน้ำตาล คำพูดประเภทไหนเหมือนยาขม ก่อนที่จะเชื่อลมปากนั้น